การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง ความเป็นผู้มีรูปสวย มีเสียงไพเราะ มีผิวพรรณงาม มีส่วนทรงงดงาม ผลทั้งหมดนี้จะทำให้ สำเร็จได้ก็ด้วยบุญ ความเป็นผู้มีบริวารมาก มียศใหญ่ มีอำนาจมาก ความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิ ความสำเร็จทั้งหมดนี้จะได้ก็ด้วยบุญ บุญทำแล้วเป็นของเรา สมบัติทั้งหลายที่เรายังไม่ได้ทำบุญยังไม่แน่ ไฟอาจจะไหม้ โจรอาจจะปล้นน้ำอาจจะท่วม ลูกหลานอันไม่เป็นที่รัก อาจจะล้างผลาญลมอาจจะพัดทำลายไปพายุร้ายทั้งหลาย หรือศัตรูจะเข้ามายึดครอง สมบัติของเราได้ เรา จึงควรทำบุญ บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ ที่อยู่ในสวรรค์นั้นถึงได้ แต่ที่เป็นสัตว์นรก ที่มหานรก หรือที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นต้องรอไปก่อน บุญทำแล้วติดตามตัวเราไปตามระลึกนึกถึงก็มีความสุข ปีติขนลุกสู้ชูชัน บุญยังใจให้เอิบอิ่มให้ซาบซ่าน ถึงคราวละโลก ก็นำพาไปสู่สุคติมอบวิมานมอบบริวาร มอบรัศมีมอบ เทวรส ทิพยสมบัติเป็นต้น บุญนำมาเกิดสู่ในความเป็นมนุษย์อีก บุญยังตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบเร่งทำบุญ เอาบุญเป็นหลัก และไม่ควรทำบาปเลย เพราะว่าบาปนั้นจะไปตัดรอนบุญของเราเอง เรากำลังต่อสู้กับ บาปมีสองอย่างคือกระแสกิเลส สองอย่างอีกอย่างที่สองก็คือวิบากกรรม ของกรรมชั่ว หรือความทุศีล ที่เราบกพร่องผิดพลาดทำไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องต่อสู้มีสองเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปิดกั้น ไม่ให้กระแสบาปนั้น เข้ามาในใจเรา ถ้ามาหุ้มได้บังคับได้ ทำให้เกิดความกำหนัด ความบาปเข้ามาก็ทำให้เกิดความกำหนัดบังคับและให้ทำกรรม แล้วก็ไปรับผลของกรรม แต่เกิดว่าเรายอมปล่อยให้บาปนั้นเข้ามาในใจ เรายอมปล่อยไปต้นว่า ไปดูหนังไปฟังเพลง ไปคบคนพาล เป็นต้น ไปดื่มสุรา ขณะนั้นเราถูกบาปครอบงำแล้ว ถูกบังคับแล้ว ด้วยความอึดอัดเดือดดาล ด้วยความคับแค้น ด้วยความหมอง ด้วยความเศร้าทางผิวพรรณทางหน้าตาก็ปรากฏ เมื่อกระทำบาปลงไป ในขณะที่กระทำบาปนั้นก็เสียเวลาทำบุญไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งด้วย เมื่อทำบาปลงไปแล้ว ผลของบาปวิบากกรรมของบาปนั้นก็ตาม ให้เรานั้นมีความทุกข์เป็นต้นว่า ถ้าฆ่าสัตว์ ก็ให้อายุสั้น ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ทรมานก่อนตาย เบียดเบียนสัตว์ก็เช่นเดียวกัน ลักทรัพย์ ทรัพย์พินาศ ประพฤติผิดในกามก็ให้เป็นผู้หญิง เป็นกระเทย ให้มีวิบากกรรมปาณาติบาตก็เป็นโรคมะเร็งบริเวณที่ผิดศีลนั้น ถ้าโกหก ก็จะมีผลต่อปากต่อฟัน ต่อการถูกหลอกลวง ต่อการที่มีสติหลงลืม กล่าวตู่ก็จะไปถูกเขากล่าวตู่ไปจับผิดเขาก็จะไปถูกเขาจับผิด ไม่มีความผิดเขาก็จะใส่ความให้ว่ามีความผิด วิบากกรรมนั้นทำเองทั้งนั้น ไม่มีใครทำให้ เพราะฉะนั้นเรา ถ้าดื่มสุราเสียเวลาขณะดื่มสุราอีกหมองอีกขนาดนั้น วิบากกรรมทำให้เป็นปัญญาอ่อนอีก เป็นนรกก่อนเสียเวลาทุกข์ทรมานอยู่ในนรก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสู้ ก็คือกระแสบาป ที่ พยายามจะเข้ามาในใจเรา และบังคับให้ทำกรรมเสียเวลาไปอีกและผลของกรรม ผลของกรรมที่ เราจะต้องไปสู้ก็จะต้องเอาบุญ เสียบุญไป บุญที่ทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเอาไปตัดรอนบาปตรงนั้น เพื่อไม่ให้มาส่งผลเนี่ยมีคนถามหลวงพ่อ ทำไมมาวันอาทิตย์ต้นเดือนทำบุญใหญ่ ว่าบุญนั้นศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่ส่งผลเพราะว่าต้องเอาบุญให้ไปตัดรอนบาปในกาลก่อนมากมาย ที่เราได้ทำเอาไว้ โดยที่เราไม่รู้อย่างนั้นให้เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยไม่ควรทำ ควรกลัวต่อบาป ควรไม่ ควรทำเลยไม่ควรเสพไม่ควรทำให้มีไม่ควรทำให้มาก ควรกลัวต่อบาปนั้น ส่วนบุญนั้นควรเสพควรทำให้มีควรทำให้มากอย่าได้กลัวต่อบุญเลย อย่างนี้ บาปนั้นนอกจากจะทำให้เราอึดอัดคับแค้นเดือดดาลพลุ่งพล่านแล้ว มืดมนหม่นหมอง เรียกว่า เครื่องเศร้าหมอง ทำให้เราไปเสียเวลาในขณะที่ทำบาปแทนที่จะเวลาไปทำบุญ เสียผลงานที่จะได้บุญ เสียผลของบุญที่จะได้รับอีก แล้วก็จะต้องไปรับผลของบาป ดัง case study วันนี้ น้องสาว ของเจ้าของเคสรูปสวย แต่ว่าอายุสั้น เป็นโรคมะเร็งลำไส้เพราะวิบากกรรมใด เพราะว่าในการก่อนนั้นได้บูชาพระ ด้วยดอกไม้ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาจึงทำให้มีหน้าตาสวยงามขอเสียงตะลุกา นี่บูชาเจดีย์นี่อย่าพลาดทีเดียวเนี่ย นี่ขนาดแค่นั้นเอง เราบูชาเป็นล้านล้านองค์ขอเสียงตะลุกา นี่มันไม่ใช่แค่นั้นแต่แล้ว และอีกชาติหนึ่งตอนนั้นชาตินั้นเป็นผู้หญิงอีกชาติหนึ่งเป็นผู้ชายนี่ได้เป็นผู้ชายได้เป็นผู้หญิง เป็นทหารของพระราชา แต่ไม่ใช่พระราชาองค์ที่ออกบวชเนี่ย จับข้าศึกได้ ทรมาน โดยลูกน้องนั้น มัดขึงพืช แล้วก็แหวะท้องควักไส้ออกมาทั้งเป็นๆอย่างนั้นแหละ เพื่อให้ข้าศึกนั้นทุกข์ทรมาน ยาวนานก่อนตาย เพื่อความสะใจ วิบากกรรมนั้นมาส่งผล ให้ได้มีรูปสวย แล้วก็เป็นโรคมะเร็งที่ลำไส้ อายุสั้น ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวาด้วยบุญที่ทำตั้งแต่เด็กๆคือพบพระตั้งแต่เด็กๆเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆทำบุญตั้งแต่เด็กๆไปเกิดเป็นภูมิเทวา มีความเป็นอยู่พอสมควรได้รับบุญแล้ว พอสมควรปัจจุบันนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นบาปนี่แหละตัดรอนอะไรถ้าฆ่าสัตว์ก็ทำให้เราอายุสั้นนั่นแหละ โรคมาก เพราะฉะนั้นบาปไม่ควรทำควรทำบุญมันเสียเวลา เสียบุญ บุญที่จะต้องเป็นตัดรอน ส่วนพ่อคุณแม่ทำไมจะต้องมีสามีติดการพนัน ทำไมคุณพ่อต้องชอบเล่นการพนันเพราะ คุณพ่อนั้นมีวิบากกรรมคบคนพาลในการก่อน มีเชื้อพาลติดมาชอบเล่นการพนัน มาในชาตินี้ก็ชอบเล่นการพนัน มีนิสัยชอบเล่นการพนัน ทะเลาะกับแม่บ่อยที่แม่ได้สามีเป็นนักการพนันเพราะ ในชาติก่อนนั้นทำบุญร่วมกันมาเป็นสามีภรรยานี่แหละ มีความรักกันมากสุดเลิฟมีความรักกันมากก็ทำบุญอธิษฐานจิตว่า ให้ได้ไปเกิดร่วมกันให้ได้ไปเป็นคู่ครองกันอย่างนั้น วิบากกรรมหรือบุญนั้นก็มาส่งผลแต่ว่าพ่อติดการพนันจึงทำให้มันได้เป็นสามีภรรยากันอีก จึงทำให้ได้สามีการพนันแต่ไม่ใช่เพราะวิบากกรรมอะไรเป็นเพราะว่าทำบุญร่วมกันมาอธิษฐานจิตร่วมกันมาเพราะนั้นเราจะอธิษฐานจิตร่วมกับใครเนี่ยดูให้ดีนะ คนเจ้าชู้นี่ไปไกลๆคนเล่นการพนันไปไกลๆคนขโมยไปไกลๆคนชอบฆ่าสัตว์ไปไกลๆเลย ไม่ต้องมาอธิษฐานจิตร่วมกับเราเลย เพ้อเจ้อส่อเสียดหยาบเท็จ หลอกลวงพูดวาจาไร้สาระทั้งหลายไปไกลๆเลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้เนี่ย มันตัดรอนบุญเราเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ชายด้วยกันมีเคสบางเคส เป็นเพื่อนรักกันอีกคนเจ้าชู้อีกคนบวชเป็นพระ ในพุทธันดรที่แล้วมาพุทธันดรนี้คนที่บวชเป็นพระเป็นผู้ชาย คนเจ้าชู้เป็นผู้หญิง คนบวชเป็นพระชาตินี้มาบวชเป็นพระอีก คนเจ้าชู้เป็นผู้หญิงมาเป็นอุบาสิกาเนี่ยอยู่กันไปอยู่กันมามองกันไปกันมาเนี่ยเสิร์ฟน้ำปานะกันไปกันมา7 ปีทนไม่ไหว ต้องไปอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องสึกไป ชาติที่แล้วเป็นเพื่อนกันก็จริงเป็นผู้ชายด้วยกันก็จริงรักกันก็จริงอยู่เนี่ยเมื่อใดที่เป็นเพศตรงข้ามแล้วก็อันตรายทีเดียวเนี่ย อยากจะบวชก็ต้องสึกไปจะกลับมาบวชใหม่ไม่ได้แล้วต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นี่คือโทษของบาปที่ตัดรอนบุญ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำบุญให้เต็มที่มีการปล่อยปลาทุกวันเป็นต้นขอเสียงตะลุกา เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่คุณแม่อาเตียงแซ่จิวคุณพ่อสกลกระวิสองกระวิสุพรวัชรศิโรจน์กระวิสุประสิทธิ์มโนทิพย์นันทรพัฒน์จักรวรรณธรรม กระวิพิจารณ์วันนี้ศิรภพยศพัฒน์คุปติพงกุลกระวิสันจุธาวรพัฒริยาวิชาวุฒิปล่อยปลาไข่200 กิโลกรัมขอเสียงตะลุกา อาราธนามหาปูชนียาจารย์เห็นชัดใส สว่าง